นั้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม จึงได้ไปศึกษากรรมฐานกับท่านพระอาจารย์หนูวัดสามพัน ตำบลอีปันอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี จนกระทั่งมีความรู้แก่กล้าจึงได้เดินทางกลับมาอยู่ที่วัดหาดสูงจังหวัดนครศรีธรรมราชกับท่านพระอาจารย์กลาย ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ ตอนนั้นเป็นปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ซึ่งการมาอยู่กับท่านพระอุปัชฌาย์ครั้งนี้ท่านได้รับการทบทวนวิชาความรู้ ทั้งในส่วนของพระปริยัติธรรมบาลี การปฏิบัติกรรมฐาน แล้วก็ต่อเติมวิชาพุทธเวทไสยเวทคาถาอาคมต่างๆ จนกระทั่งมีความรู้เป็นที่เยี่ยมยอดหาใครเปรียบได้ยาก ฝึกฝนทบทวนวิชาการอยู่กับพระอาจารย์กลาย ซึ่งเวลานั้นท่านมีตำแหน่งเป็นเจ้าคณะแขวงอำเภอฉวางอยู่ได้สามปี ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด พระอาจารย์กลายก็เสนอชื่อท่านไปยังเจ้าคณะเมืองคือท่านเจ้าคุณพระรัตนทัตมุนีปริยน ครั้งยังดำรงสมณศักดิ์ที่ ท่านเจ้าคุณสิริธรรมมุนี แต่งตั้งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสวนขันแทนท่านปลัดคงที่ลาสิกขาไป ตามคำร้องขอของบรรดาญาติโยมชาวบ้าน พระผู้ใหญ่ก็เห็นชอบด้วยจึงแต่งตั้งท่านอยู่ในฐานะที่ว่านี้ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปดนั่น เมื่อได้มาอยู่เป็นเจ้าวาดที่วัดสวนขันแล้วประกายแสงแห่งความเป็นอัจฉริยะยอดของพระภิกษุสงฆ์ของเมืองใต้ก็เริ่มฉายแสงเปล่งประกายขึ้น พ่อท่านคล้ายได้ปฏิบัติหน้าที่ตามฐานะของท่านอย่างแข็งขัน ทั้งการพัฒนาวัดพัฒนาคน เป็นผู้นำแล้วก็ที่พึ่งของบรรดาญาติโยมทั้งหลายอย่างสุดความรู้ความสามารถที่ท่านพึงมีโดยไม่เห็นแก่ความทุกข์ยากลำบากที่ท่านจะได้รับแม้แต่น้อย กิจวัตรของพ่อท่านคล้ายที่ท่านถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่อาจจะละเลยก็คือ การนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าและแนวทางการประพฤติปฏิบัติที่ได้รับมาจากการแนะนำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ผู้ทรงคุณหลายต่อหลายท่าน ซึ่งท่านก็ได้นำมาฝึกหัดปฏิบัติด้วยตัวเองอย่างเชี่ยวชาญชำนาญ จนเป็นที่กล่าวขานของประชาชนทั้งหลายว่า ท่านเป็นพระภิกษุหนุ่มที่น่าเลื่อมใสยิ่ง ท่านนำสิ่งเหล่านี้มาอบรมญาติโยมอยู่เสมอไม่ได้ขาดแม้แต่กับพระภิกษุด้วยกันก็เช่นเดียวกัน หากมีการตัด ติดขัดในข้อธรรมข้อใด ก็ไม่จำเป็นต้องไปรบกวนพระผู้ใหญ่ ท่านสามารถให้การแนะนำในข้อติดขัดนั้นจนเป็นที่เข้าใจอย่างแจ่มชัดหมดสงสัยทุกครั้งไป ส่วนในด้านพิธีกรรมทางศาสนาก็เช่นกันท่านไม่เคยขัดใคร ถ้าการนิมนต์ให้ท่านไปประกอบพิธีนั้นๆไม่ขัดต่อศีลธรรมแนวทางการเจริญของพระภิกษุในพระพุทธศาสนาแล้ว ท่านเป็นอนุเคราะห์สงเคราะห์ด้วยความเต็มใจทุกรายไป กล่าวกันว่าในความเมตตาและการให้อุบายธรรมอบรมสั่งสอนญาติโยมของพ่อท่านคล้าย มีความแยบยลในกุศโลบายมีความเหมาะสมกับคนทุกระดับจิต แม้แต่บุคคลผู้มีจิตใจแข็งแกร่งเหี้ยมหาญในระดับเจ้าพ่อ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพ่อหวยเบอร์เจ้าพ่อนักเลงโตนักเลงหัวไม้ หรือแม้แต่มหาโจรที่เหี้ยมโหดไม่เกรงกลัวบาปกรรม ไม่กลัวกฎหมายกบินบ้านกบินเมือง ยังต้องศิโรราบต่อกุศโลบายธรรมของพ่อท่านคล้าย ยอมกลับตัวกลับใจวางดาบวางปืนถอดเขี้ยวงาออกจากป่ามาอยู่ในบ้านในเมืองอย่างสุจริตชนทั้งหลาย ไม่น้อยรายที่ยอมโกนหัวปลงผมเพื่ออุปสมบทเป็นภิกษุ มาถือศีลกินเพลอยู่กับท่านจนตลอดชีวิต นอกจากพ่อท่านคล้ายจะเป็นพระนักเทศน์นักอบรมอันเป็นส่วนงานของการพัฒนาคนแล้ว ในด้านการพัฒนาวัดถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนาและก็สาธารณประโยชน์ของสังคมท่านก็ไม่ได้ละเลย ท่านสร้างผลงานไว้ในสถานที่ต่างๆหลายแห่งด้วยกัน เริ่มแต่สร้างสถูปเจดีย์บรรจุอัฐิพระอาจารย์กลายไว้ที่วัดหาดสูง สร้างพระธาตุเจดีย์หน้าพระอุโบสถวัดยางค้อมอำเภอฉวาง ที่บนควนสวรรค์ตำบลนาแว ที่หน้าพระอุโบสถวัดสวนขัน ที่วัดจันดีอำเภอฉวางที่ถ้ำเขาขมิ้นบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่โคกไม้แดงตำบลช้างกลางอำเภอฉวางและพระเจดีย์ที่วัดคงคาเลียบอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พระอุโบสถก็เช่นเดียวกัน ท่านสร้างไว้ให้หลายวัด เช่นที่วัดยางค้อมอำเภอฉวางปัจจุบันนี้เป็นอำเภอพิปูน ที่วัดท่าเรืออำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่วัดขันเงินอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ที่วัดพุทธาวาสอำเภอเบตงจังหวัดยะลา นอกจากนั้นท่านยังได้สร้างมณฑป